ร้าน Crazy Music อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีสวัสดีครับ วันนี้มีสินค้าใหม่มานำเสนอครับ เป็นกระเป๋ากีตาร์โปร่งครับ กับกีตาร์ไฟฟ้าครับ นี่ครับ โมเย่นะครับ หนาฟองน้ำหนามาก กดแบบดีเลยครับ 20 มิลลิเมตรนะครับ เป็น soft case นะครับนี่ดูครับ มีหมอนรองคอกีตาร์นะครับ ซิปใหญ่สวยดีครับนี่ทั้งกีตาร์โปร่งและกีตาร์ไฟฟ้าเลยนะครับ ยังไงลูกค้าก็ลองเข้ามาดูได้ที่ร้าน Crazy Music อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ สีเทาเขาบอกว่าสีเทาสวยด้วยนะเนี่ยครับ ราคาใบละ 1,250 บาทนะครับ แนะนำเลยครับ เพราะว่า save กีตาร์ได้ดีมากสำหรับนักดนตรีนะครับ หรือน้องๆ พี่ๆ คนไหนอยากเข้ามาลองดูก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกเพียบนะครับ กระเป๋าลองเข้ามาดูก่อนได้นะครับ soft case hard case กระเป๋าธรรมดานะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ